กำหนดให้วงกลมเล็กและวงกลมใหญ่เนี่ยมีรัศมี A หน่วย อะไรคือ A หน่วยอ๋อ A กับ B คือ A สั้นกว่า B อะไรประมาณนี้นะ A กับ B ตามลำดับ ถ้าเส้นสัมผัสวงกลมทั้งสองเนี่ยทำมุม60องศาดังรูปโอเค ทำมุม60องศาดังรูปนะครับ อัตราส่วน A ต่อ B มีค่าเท่าไหร่ครับผม วงกลมเล็กและวงกลมใหญ่มีรัศมีคือเขาถามรัศมี A ต่อ B ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับ ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมตอบได้ไหมตอบได้ไหม อันนี้เรื่องอะไร วิเคราะห์ก่อนดูโจทย์ อาจจะแปลกตาใช่ป่ะ
อืม
อันนี้เรื่องอะไร วิเคราะห์เรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องอะไร ใบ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  จริงๆเราใช้แค่ครึ่งเดียวก็พออ่ะใบละ <laughs> เรื่องอะไรพอปิดไปครึ่งนึงเห็นยังว่ามันเป็นรูปอะไร
ก็ อืม สามเหลี่ยมใช่ไหมอืม
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นยังไงกัน
มุมเดียวกัน
มุมเดียวกันหน้าตาก็เหมือนกันเราเรียกสามเหลี่ยมอย่างนี้ว่าสามเหลี่ยมอะไร
อืม
สามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากันหน้าตาคล้ายๆกันแต่รูปหนึ่งเล็กรูปหนึ่งใหญ่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร
อืม
สามเหลี่ยมคล้ายไง โอเคไหม สามเหลี่ยมคล้ายนะฮะโจทย์ข้อนี้มันน่าจะเป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้าย
อืม
แล้วนอกจากสามเหลี่ยมคล้ายแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรมีมุมแล้วก็มีด้านเนี่ย <laughs> เรื่องอะไร
อีกแล้ว
ก็เรื่องเดิมเมื่อกี้ใช่ป่ะตรีโกณมิติโอเคไหม นะฮะ
อืม
เป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายกับตรีโกณมิติอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ พี่อาจจะต้องเขียนให้ ครบๆก่อนเผื่อจะได้ไอเดีย ตรงนี้คือ A นะฮะ ซึ่ง A เนี่ยเป็น2อันอันนี้ก็ A อันล่างก็ A ครับ เห็นป่ะเห็นป่ะ ส่วนตรงนี้คือ B ซึ่ง B เป็น2อันอันนี้ก็ B อันล่างนี่ก็ B ครับ ได้ไอเดียยัง อันล่างคืออันนี้ เห็นไหม แล้วประเด็นของรูปนี้มันคือเอาวงกลมมาต่อกันแต่ว่าระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของสองวงอ่ะคือ A บวก B มองเห็นไหม มองเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเห็น A บวก B ตรงนี้ไหม นะฮะ
อืม
เพราะนั้นเรามีความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ เรามีความสัมพันธ์แบบนี้ เรามีสูตรตรีโกณมิติ เรามีสูตรสามเหลี่ยมคล้าย ดังนั้นเราน่าจะหาอัตราส่วนของ A ต่อ B ได้ครับผมน่าจะหาได้ครับ เห็นไหม น่าจะหาได้ อาจจะหยุดให้ทำนะ คือ ข้อมูลที่ให้ไปมันยังไม่ออกหรอกเราต้องลงมือทำแต่ว่าเราพอจะรู้แล้วว่าโจทย์ข้อนี้มันจะถามเรื่องอะไรแล้วมันน่าจะใช้ความรู้เรื่องอะไรนะครับ คือเรารู้ว่ามันต้องใช้ตรีโกณนะแน่ๆเพราะนั้นเรา
อืม
ค่อยๆพิจารณาสามเหลี่ยมทีละรูปแล้วกัน อันแรกเราบอกพิจารณา สามเหลี่ยม รูปเล็กก่อน ABD นะฮะพิจารณาสามเหลี่ยมรูปเล็กก่อน ABD นะฮะ สิ่งที่เราจะพิจารณาได้ก็คือ ตรีโกณใช่ไหมมุมนั้นมัน60ครึ่งเดียวก็เลยเหลือ30นะไซน์30เท่ากับ ไซน์30เท่ากับ BD ส่วน AD ก็คือข้ามส่วนฉากโอเค
อืม
เราค่อยๆแทนไซน์30คือเซน1/2ที่จำได้ B D dog ก็คือ A ส่วน AD ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะนั้นเราย้ายค่าเราจะได้ค่า AD เท่ากับ 2A ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่1เห็นไหมเห็นไหม เราได้ความยาวรูปเล็กละมันคือ 2A นะครับ เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เรียนแบบเลย พิจารณาเหมือนกัน พิจารณาเหมือนกันสามเหลี่ยมรูปใหญ่ A C E นะฮะพิจารณาสามเหลี่ยม ACE นะครับ เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือไซน์30 ก็เท่ากับ ข้ามส่วนฉากก็คือ CE ส่วน AE ถูกไหม ซึ่ง sin 30 ก็คือเซน1ส่วน2แล้วก็ CE คือ B boy ทำเหมือนกันเลยเราก็เลยบอกได้ว่า AE ก็เท่ากับ 2B เป็นสมการที่2ทำเหมือนกันเลยคือเลียนแบบเลย ถึงแม้ว่าทำถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ได้คำตอบถูกปะ เพียงแต่ว่าทำให้เราได้
อืม
component หรือว่าทำให้เราได้ชิ้นส่วนมากขึ้นถูกไหมฮะ ก็คือ AE เนี่ยเท่ากับ 2B boy นะครับ เอาความรู้2อันนี้เข้ามารวมกันครับเอาความรู้2อันนี้เข้ามารวมกันครับ ก็คือ AE เนี่ยเส้นยาวสุด จะเท่ากับ AD บวก DE ครับ ทันไหม AD บวก DE นะฮะ ค่อยๆไปนะค่อยๆ ซึ่งก็คือ AE เมื่อกี้เราได้ 2B boy ถูกไหม 2B boy AD เมื่อกี้เราได้ 2A ถูกไหมเราได้ 2A บวก DE จบไหมฮะจบไหมฮะ ใกล้ออกกันนะใกล้ออกกันนะ ทีนี้เราพิจารณาเฉพาะ DE ครับพิจารณาเฉพาะ DE ครับ DE คืออะไรดูจากรูปเหรอดูจากรูป DE คืออะไร เห็นจุด D จุด E หรือเปล่า
อืม
DE คืออะไร
ก็ A บวก B
เก่งมาก DE เท่ากับ A บวก B ครับออกแล้วเนี่ย 2B บวก2เท่ากับ 2A บวก A บวก B จบ แก้สมการเนี้ยแก้ไปแก้มา ออกแหละ ออกแหละ นะฮะB ตัด B ครับเลยเหลือ B เดียว
อืม 3 A เท่ากับ B
เท่ากับ 3A จบไหมโจทย์ต้องการอะไร A ต่อ B ใช่ป่ะก็คือ A ส่วน B อ่ะ เพราะฉะนั้น A ส่วน B ก็เลยเท่ากับ
อืม
เศษ1ส่วน3จบ A ต่อ B ก็คือ 1ต่อ3
อืม
<laughs> เสร็จแล้ว คิดอย่างนี้ครับ โอเคไหม
อืม
เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่า ไอ้ความรู้ที่เรามีมันมองแล้วมันไม่ออกไงมันต้องลงมือทำใช่ป่ะต้องลงมือทำแล้วจะค่อยๆเห็น